อ้าวไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันเหรอ ชิบหายแล้วผมอยู่เซิร์ฟไหนแล้วนี่ แต่ก็มีคนไทยนะเนี่ย ซื้อปืนก่อน เอ ดับเบิลยู นี่แหละปะ ไอห่านี่เม็ดเดียวแตกเลยนะว่ะ นี่แหละ เฮ้ยมันโหดขนาดเลยวะ เอ ดับเบิลยู ขอ เอส พี เหรอ เอส พี มันมันต้องยิงหัวดิ มองยากว่ะเฮ้ยจริงๆนะ โรงพยาบาลเข้าไม่ได้เหรอ เชี่ยทีมเรายังโหด โอ้ไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้ วี เอส อะไรโอ้โห โอ้ยตึงสัตว์ เอาเอาอะไรไปเล่นดิ เขาเล่นสไนกันใช่ไหม เอ ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยอะ มีคนบอก เอ็ม สองร้อย เอ็ม สองร้อยก็ได้มา โอ้โหยิงไม่เป็นเลย เอ็ม สองร้อย ที่จริงซื้อมาหลายหลายกระบอกได้ไหมวะ เหลือสามตัวนี่ แทบไม่ทำอะไรเลยอะ อ่ะ ประมาณนี้แหละปะ คิว บี เหรอ คิว บี ได้ครับ คิว บี ไป เราเล่นยังไงวะเนี่ย คิว บี โหต้องซื้อกล้องนี่ว่ะ คิว บี ตรงไหนวะ โอ้โห ช็อตนี้ ช็อตเมื่อกี้ไฮไลท์ได้เลยนะนี่ <laughs> ชนะปะ Yeah ชนะแบบไม่ต้องทำหาอะไรได้หนึ่งกล่องครับผม มาครับ
โอ้หลังเข้าอ่ะเพื่อนนายไม่ดูให้เราว้าวเสียใจว่ะ
เออ เพื่อนไม่ดูวะ โอ้เสียใจว่ะเพื่อนไม่ดูวะ
เป็นเต่าว่ะโอ้จะชนะแล้วเมื่อกี้มีแต่ไก่เลย
จะชนะพี่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้ยเอามันดีว่าเหลือ เอส วี ตัวเดียวแล้วน่าโอ้โห
ตายหมดแล้วเหรอฝั่งโน้น
ติ๊กหน่อยดิมันเออมันตายหมดแล้ว เอส วี ตรงไหนติ๊กหน่อย
เนี่ยปะหน้าตึก ไม่ตายไงวะ ดูข้างโรงพยาบาลมีอีกโอเคได้ยาครับผม ไป มองไม่เห็นวะตรงนั้นตัวหนึ่งนะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ยากเลยอ่ะ ผมว่า วี เอส อะดีสุดละ
Three, two, one. Fight!
แต่ผมเล่นกากไงประเด็นอะ
โอ้พวกมึงไม่ตึงกันเลยวะ อย่าตายนะเพื่อนเราชนะแล้ว
มึง มึงโหดจังวะมึงใจเย็นนะรอเวลา
เฮ้ย พวกมึงใจร้อนกูเห็นพวกมึงบุกอ่ะกูอยู่ในวงอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ยโอ้ยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องคิดเยอะนะเสียงไมค์มึงเหมือนคนขายของ
<laughs> กูตายแล้ว เฮ้ย
ใช่หรอ
โหดจังวะเฮ้ย
เออ
เออไม่พอๆกันกับกูอะเพื่อน
เจ็ดคิวแล้วนี่หว่าไอ้กี่คิวแล้วเนี่ยสี่คิว เพื่อนโหดเพื่อนโหดให้เพื่อนแบกให้เพื่อนแบก ขวาขวาขวาหลังธนาคาร
โอ้โห
เห็นปะ
เศร้าใจว่ะ
ขวาหลังธนาคาร อ๋อไอ้เหี้ยนี่โลกแล้วไอ้เหี้ยนี่โลกแล้ว เอาไว้ โอ้โหดว่ะ โอ้โห ลนๆจังได้มานิ่งๆแล้วมา รอบนี้เราจะแบบนิ่งๆเลยนะ เดี๋ยวจะนิ่งๆแล้วแบบ ไม่ขยับแล้วอยู่กับที่เลยอะไรเงี้ย
Three, two, one.
มาแฟลชแบงค์ไว้หน่อย
Fight!
มันเห็นแสงปืนกูปะวะ โอ้โหไม่ตายได้ไงวะสองนัดติด สู้ๆเพื่อน โอ้โหมันโหดจริง โอ้โหสามตัว โอ้โหแพ้ไปรอบนี้เรา มาครับผมอยู่ในโหมดแข่งขันนะครับ Competitive ไอ้เหี้ยเราเต้นทำไมล่ะเนี่ย ไม่เต้นซื้อปืนก่อน ชิบหาย
Three, two, one.
เวียดครับผม
Fight!
เอ โอ้โหเข้ากล่องไม่ทัน ก็บอกอยู่ เอ ไม่ไม่มากันนะฮะเอ้ยตายไวเกิน E TWO โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับผม โอเคอุ้ยเพื่อนโหดว่ะ เพื่อนยังโหด โอ้โหเชี่ยเพื่อนโหดว่ะ โหดมากเพื่อนๆ เพื่อนยังโหด เอาใหม่ดีกว่ามั้ง เอ ดับเบิลยู เล่น เอ ดับเบิลยู แล้วกันครับ กับ Heavy
Three, two, one.
ไป A
Fight.
รอดูก่อนไปไหนวะ ลืมซื้อยาเมื่อกี้ ข้างๆเรา โอ้โหไม่ตายโอ้มันมียา แพ้เลย เราเชื่อมั่นใน เอ ดับเบิลยู ครับเราก็จะซื้อ เอ ดับเบิลยู แล้วไปโอ้โหกระโดดอีกแล้ว ไอตัวปุ่ม ตัวปุ่มซื้อของผมกับไอกระโดดมันใกล้กัน
Three, two, one. Fight.
โอเค เสือกใกล้กันไงปุ่มกระโดด เหมือนเดิมเลยถ้างั้นแม่งมาตรงนี้แน่นอน อุ้ย วี เอส โดน วี เอส ตลอดเลยอะไรวะแล้วมึงจะมุดทำพุยเลยโอเคชนะครับผมเราเล่นปืนเดิมแล้วกันนะ เอ ดับเบิลยู เทพเจ้าแห่ง เอ ดับเบิลยู เราต้องเราต้องมั่นใจใน เอ ดับเบิลยู ครับผม เฮฟวี่เหมือนเดิมนะ
Three, two, one. Fight!
ไปโอ้ผมไม่ตายโอเครับปิงให้เพื่อนเนี่ยโอเคชนะครับผมโอ้ตายทุกตาเลยนี่หว่าสี่เกมแล้วก็ตายสี่เกมครับผมมาเทพเจ้า เอ ดับเบิลยู พี เต้นโอ้ไปเต้นเนี่ยนอนอีกอะนอนอีกอะไอ้ที่ชูควยให้
Three, two, one. Fight!
ไป เอ โอเค วู้ ชนะครับ yeah ได้กล่องด้วย competitive